สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาชมพิธีกรรมหุงน้ำมันว่านร้อยแปดของ ฤาษี
ทองแดง
ทองแดงนะครับแห่ง บ้านอาสมไสยเวทนะครับ อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอาจารย์ครับตรงนี้เขาหุงอะไรครับผม
เป็นน้ำมันว่านร้อยแปด
ครับ
จะเป็นมวลสารที่บดมา
ครับ
แล้วก็ว่านหลักนี่จะใช้ไผ่
ครับผม
ไผ่
ครับ
อันนี้จะเป็นบดหมด
ว่านร้อยแปดมีว่านอะไรบ้างครับอาจารย์
โอ้ อย่างแรกเลยมันต้องมีว่านพวก พญาว่าน
ครับ
ว่านมหาปราบว่านพวกนี้
ครับ
สำคัญที่จะมาใช้ในพิธีเป็นหลักๆแล้วก็นอกนั้นจะเป็นว่านอะไรก็
ครับ
ขิงข่ากระชายพวกนี้ถือว่าเป็นสมุนไพรเป็นบ้านอ่ะ
ครับผม
เป็นหัวเป็น เอ่อ กระชายดำ
ครับ
กระชายขาวพวกนี้ก็ใส่
ครับผม นี่นะครับ
เขาจะไม่ให้ขาดก็คือพญาว่าน
พญาว่าน ไอ้น้ำมันนี้มีคุณสมบัติเขาเอาไปใช้ทำอะไรครับอาจารย์
น้ำมัน น้ำมันในตำราหุงร้อยแปดเป็น รักษาภายนอก
ครับผม
เป็นโรคผิวหนังทุกชนิด
นะครับ
แล้วก็ รักษาภายในก็เป็นพวกปวดเมื่อย ตามร่างกาย
ครับ
พวกแผลพุพองที่อยู่ด้านนอกเนี่ย
ครับ
ที่ไม่เคยหายเลยเนี่ย
ครับ
อาราธนาบารมียก ขวดน้ำมนต์หรือ ถ้วยน้ำมนต์ใส่หัวแล้วก็ทา ทาตรงไหน
ครับ
ที่มัน ไม่คันน่ะถ้าคนไม่เชื่อมันจะคัน
ครับ
ถ้าคนเชื่อมัน มันทาตรงที่มันคันมันจะหายคัน
ครับ
ของมันมันเหมือนแก้
อาจารย์เมื่อกี้ปู่ฤาษีทองแดงนี้เขียนอะไรเขียนยันใส่ไป
นอก ครับผม
นี่นะครับฤาษีทองแดงได้เขียนยันใส่เลย
เขียนใส่ในว่านด้วย
เขียนใส่ในหัวในในหัวว่านที่หั่นหั่นเลยนะครับ
อ้าว ใส่เลย
จะได้บอกใจ
ใส่เลย อืม
มันใช่อยู่บน จะกีบเป็นยังไง เนี่ย แจ็ค
เอ้าวานผงก็ไปใส่
นี่แบบนี้ได้
ตำไม่ได้หรืออะไรเนี่ย อืมเป็นกัน
นี่วันสูง
มันจะได้รอยแปด ดึงดึงไหม
ราชินีจันทร์สาวหลวงไทย
ดึงกระทะตรงกลางอาจารย์เจ็ด
ราคะนาควร
กระทะผสมเลย กระดาษอยู่ข้างกระดาษล่าง
สารผสมผง นี่ไม่ให้
ฉันบ่ได้โทรศัพท์ ต้องใช้ ต้องฉันน่าถ่าย
ฮะ เอียงบ่กระทะ ใจร้ายขึ้นมันเห็นว่าเอียงเลยเด้อตอนหน่อยๆเบิ่งบ่ออก เอียงแล้วเนี่ย
ได้ปะดำมนได้ปะ พอไปน้ำมัน อ่ะอาจารย์เราเราใช้เวลาเคี่ยวนานไหม
มัน การเคี่ยวน้ำมันเนี่ยคือการ เหมือนต้ม เคี่ยวให้ความร้อนมันเอายาจากหัวว่านออก
พอไปละ ครับ
ตัวนี้ มันจะออกง่ายเพราะว่าว่านตรงนี้มัน มันค่อนข้างจะมีน้ำมันเยอะ
อ่า
ในหัวว่านเอง
อ่า
ความร้อน มัน เดือดไอ้ว่านที่บดผงเนี่ยมันจะเข้าง่าย
อ๋อ
ตัวนี้มันจะเหมือน
ทางลัดหน่อย
อ่าทางลัดหน่อย ยุคใหม่ ฤาษีก็ต้องพัฒนาไปตาม <laughs> ตามยุคตามสมัย ก่อนโหสามวัดก็ยังไม่ได้ร้อยแปด
ครับ
ไปแต่ก่อนผม <laughs> ขี่รถหา
เดี๋ยวนี้มีร้านขายขายว่านหัวว่านแล้ว
ครับสะดวก
ก็ไปสั่งเขามา
ใช่ครับ
อาจารย์เราไม่ต้องบดทั้งหมดใช่ไหม
ก็ต้องมีไว้มั่งมันงั้นถ้าหุงกับผงเลยเนี่ยน้ำบ้านออกมาไม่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 สวยครับ
ครับผม
ไม่มี ความชื้นจากว่านที่มันอมเอาไว้อะ
ครับ
มันเป็นยา รักษาอย่างดีเลยนะ
ครับ
ทั้งนอกและในเลยนะไอ้ตัวที่มันอมเอาไว้นะ
ครับ
เขาเรียกว่าสด
อาจารย์หุงกลางวันหรือกลางคืนส่วนใหญ่ หรือตอนไหนก็ได้
ตอนไหนก็ได้ครับส่วนมากเขาจะนิยมในงานไหว้ครูเนี่ยเพราะว่า มันใช้กำลังในการอัญเชิญเนี่ยมันเยอะ การที่มาอย่างมากมายเนี่ย
ครับ
เวลาเราได้ของพวกนี้ไปเนี่ย มันจะเกิดคุณมากกว่าเราไปหุงแบบ คนสองคน
ครับ
ไม่ใช่งานไหว้ครูหุงกันเองเพื่อจะ ทำในการจำหน่ายหรือรักษาไข้เจ็บ
อ่า แต่ถ้า
แต่แบบนี้มันมันได้หมดแหละ
ครับ
พวกความแรงอานุภาพ
อาจารย์เราต้องต้องรอมันเดือดหรือไง
ครับ
เดือดแล้วทิ้งไว้นานไหมอาจารย์
ก็เป็นการเคี่ยวไปเรื่อยๆจนเราจะกะดูเกณฑ์ว่าไอ้ว่านเนี่ยมันหดลง
ครับ
ถ้า น้ำในว่านเนี่ยมันคายออกสัก
ครับ
พอประมาณดีแล้วเราจะเห็นว่ามันหดตัวลง ก็จะพอ แค่เราไม่เท่าอาจารย์
หึ
เท่าจะไม่คนไหม
ไม่เท่าไปเอาอยู่
โม่
เอาลงไปครับไปตอนนั้นครับ
หรือว่าแบบนี้จะหุงได้ไม่ต้องเป็นชั่วโมงก็ได้แบบนี้
ครับ
ถือว่าให้บ้านมัน เซฟลงอ่ะ แต่ถ้าแบบนั้นโอ้โหนานนะ แบบหัวทั้งหมด ปยามันจะออก
ไม่ดี ผมจะเอานะ โอ้ยถ้าบเดือดง่ายแล้วน้ำมันไหลกัน เออมันคือเหยียบง่ายใครเหยียบน้ำ
เมื่อไหร่เดือนละจานเนี่ย ไฟแห้งไหม เดือดแล้วไฟแห้ง เดือดแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวอี เออไปเห็น
บุดบุดบุดเลย บ่เดือดซื่อๆเด้ฮ้อนพร้อม อืม
ครับ
อันผมนะ
โอ้มามาเอาขัน เอาต้องเอาสายสิญจน์มัด ต้องมัดสายสิญจน์นี่ก็ต้อง ต้องมัด ต้องมัดสายสิญจน์ลงไป ลุยลุยไฟแล้วล่ะล่ะตอนนี้หุงน้ำมัน ลงไปที่ จ้ะ มัด หุงน้ำมันลุยไฟแล้วแล้วหั่นน่ะต้องหุงน้ำมันต่อไปมามา มาเอา เอ่อ ขันขันเมื่อนำ ใช่ เขาก็จะไปต่อ ต่อไป
จองลงบ่
มื้ออื่นยังมาเอาบ่
บ่ถึงบ่ เออจังได๋
โอ้เป็นเราดิ เขาก็ต่อ
มันว่างอยู่หันนี่ตัวเด่น
โอ้ยเนาะ
ได้ให้สินม่วนอยู่ไป
เราอายุ จำเลยล่ะพ่อ
พับไปนั่นก็เพชรเอามาดิ คันคู่
มันสิบปี
โอ้ห่อนเนี่ย
โอ้ยบ่ทันเฒ่าดอก
ห่อน บ่ได้ออกมาห่อนมัน อยู่บ่เป็นแล้วบัดนี้
มันบ่
ห่อนตัวเดือดเลยเนาะ
โอ้ยเนาะ ถึงเลย นั่นแหละเลยเนาะ ต้องถึงเลย ครับ ต้องพักผ่อนเนาะนะ
เขามัด หูหมอ ก็ได้สายสิญจน์นี่ลง
อืม อืม เออยังมาทันหูครับมึงแล้วกัน การกัน
มัดหูหมอก่อนแล้วก็ขึ้นไป
กับพ่อไอ้กับ อืม
มันจะกินไปทั่วได้
โอ้ยกับนอน
มันดึงกันลงได้ป่ะ
นั่น
จ้าจ้า
หาหนาหนา
นอนซะสนะพักผ่อนซะสนะ
ไม่จับหนาค่ะ
ทำปฏิฉามิ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
อ๋อ ไม่ไม่จับหนา
กล้องไม่จับหนาคนจับหนา
ทำเตะ นี่รู้ว่าเป็นสู
หนาหนาขึ้นหนานอนเลย
เออเออ
หลัง
ฮ้อน
หืม
ไปกำลังบาน
ฮ้อนเลย
หืมหอนไว้ ไฟแห้ง
ไฟแห้ง
ไหนก่อนมั้ย
ทานจัดเต็ม
ชัดเจน
<laughs> บ่พอใส่อีกได้
จน จน จนเอาออก เกิดไฟแห้ง นี่
ละเอียดเท่าไหร่
ยังหอนมันเศร้าอยู่
ละเอียดเท่าไหร่
ผมหอนมันโดนหอนโดน
อาจารย์ตรงนี้
ทำสิบปี
อารมณ์มันไปทา
เอามาให้มาปลูกแบบ
คือว่าอาจารย์ตรง
ครับ
คือว่า
คืออยู่
เอา
คืออยู่
เอาออกด้านตรงกลางเลย
โอ้แต่บ่คือหมองนี้แล้ววะติ
อืม
<laughs> มองคือมองนี้บ่คือ คือบ่ว่า มองนี้แล้วบ่คืออาจารย์เอาออกแน่ ตอนนี้ เอาไก่ลงไปกับ กรอบบดนนะ
ไปทาน
ไฟทานมันแห้ง ห่อนใบแห้งสังเกตไอ้คือเลือดใบเลยว่า
ตามันเสีย ตาเสีย
มันเป็นการใส่สองจังหวะ
ก็จะอาจารย์ ทุกทุกทุกสำนักที่ไหว้ครูก็จะหุงน้ำมัน ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็
แล้วก็หุงสีผึ้ง
หุงน้ำมันกับสีผึ้ง
เออในงานแบบเนี้ย
อ่า
ชอบเลย เป็นมาตั้งแต่โบราณแล้ว
คือหุงน้ำมันกับหุงสีผึ้ง
ครับ สีผึ้งงานครู เราสามารถเอาไปปรุงเป็นตัวได้หลายชนิด
ครับ
เป็นตัวเสน่ห์เป็นเมตตาค้าขายพวกนี้
ครับ
ชอบในงานแบบนี้เป็นนิยมหุง ถ้าเป็นหุงแบบ สีผึ้งแบบ พวกตับล่างเนี่ยจะไม่ค่อยหุงในงานไหว้ครู
ครับ
มันจะมีตับบนตับกลางตับล่าง
ครับ
คือพวกคาถาหยาบๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยเอามาท่องกัน
อ๋อ
แต่อธิษฐานใส่ได้
อ๋ออธิษฐานใส่ส่วนใหญ่ก็อธิษฐานใส่อยู่แล้วแต่ก็ไม่ท่อง
ใช่ พอเขาไปแปลงเราไม่รู้ว่าเขาท่องคาถาหยาบๆไปหรอกไม่รู้ ใช้บริกรรม กำกับ อย่างที่ผมบอกว่าผมไปเรียนกับปู่พรหมามาเนี่ย ก็คาถาปลุกว่านนี่นะไม่ได้เรียนอะไรเยอะ
เป็นคาถาปลุกว่าน
ครับเรียนว่านกับแกเนี่ยแค่ให้คาถาบทเดียว คาถาปลุกว่าน
ครับ
ไม่มีเวลาคุยกับท่านนานไม่รู้ว่าท่านจะดังตอนนั้นไม่รู้หรอก
ครับ
บอกข้ามมาจากลาวนะ
อาจารย์อาจารย์เราต้องกวนไหมหรือไม่ต้องกวน
ก็ ไม่ให้มันไหม้แค่นั้นแหละ
อ๋อไม่ให้มันติดกระทะตูด
ใช่ครับไม่ไม่ใช่ติด ไม่อันนี้ไม่ติด
อ่า
เพราะว่าไอ้ที่มันใกล้ ความร้อนที่สุดก็คือด้านล่าง เหมือนทำอะไรที่มันไม่ชอบติดกระทะนั่นแหละนั่นแหละ
ลักษณะเดียวกัน
ลักษณะเดียวกันไม่มัน มันติดไม่ติดหรอกแต่จะมันจะไหม้ข้างล่างก่อน
ครับ
มันไม่มีหลักการอะไรซับซ้อนไอ้พวกนี้ก็เหมือนเอายาออกมาตรงๆอ่ะ
อ๋อไม่มีไม่มีหลักการเอาน้ำเอายาจากในว่านออกมาตรง
จริงๆเลย ใช่ครับ หลักการมันก็คือเพื่อมาเคี่ยวเอา ฤทธิ์ที่อยู่ในหัวว่านมาใช้
ๆครับ
มารวมๆกันแล้วมาเกิด พลัง ของพิษของพวกนี้มีพิษ ที่มันได้ออกมาใช้
โทรศัพท์มันครับคุณท่าน
พิษธรรมชาติ พิษจากธรรมชาติ มาแก้ไขปรับปรุงในร่างกายคน
อืมเพิ่นให้เอานี้มาทาลูก เพิ่นให้เอานี้มาทาลูก
น้ำมัน มะพร้าวเนี่ย เป็นน้ำมันที่ บำรุงผิวพรรณได้ด้วย ถ้าเป็นน้ำมันงาก็จะ รักษากระดูกพวกนี้จะใช้น้ำมันงา รักษาภายในที่ มีความแข็งเช่นกระดูก เอ็น
แล้วก็ถึงน้ำไม่ไป เดี๋ยว ใจใจยึดถึงนะเราใจถึงนะ บ่ถือกันไปกัน
หลักการผมว่านะ ของความเชื่อถือนี่ที่มันอยู่ได้นานเนี่ย คือมันหลอกกันไม่ได้อันไหนที่อยู่ได้นาน
ครับ
อันไหนมันอยู่ไม่ได้นานเนี่ยมันคือหลอกกัน ไอ้หุงน้ำมันมันอยู่ได้นานมากเพราะมันของจริง <laughs> ส่วนมากคนก็
ก็ไปเทศ
ชอบน้ำมันแบบนี้ ในงานครูเนี่ย
ไปคือ อืมเอา ร้อนระวัง
ทุกปีบ่เคยเหลือเนาะ
ไม่เคยเหลือ หมดตลอด
มาขอตลอด
ปีเมื่อกี้นึกว่ามันจะเหลือเนี่ยผมก็หุงประมาณนี้นะ
อ่า
หมด
อันนี้ได้กี่ขวดอาจารย์ขวดเล็ก
โอ้ร้อยกว่า
ๆร้อยกว่าขวด
ขวดเอ็มเป็นร้อยอ่ะเนี่ยเราใส่ไปไอ้ ขวดเนี้ย กี่ขวดไปเนี่ยโอ้
อันนี้
ยี่สิบขึ้น
ก็ได้เฮ็ดเนี้ยมันยังที่ที่
มีโอกาสที่จะไหม้เนาะ
หัวหมู อืม อืม เพราะ ถึงให้ได้ยาก เออหัวหมู หัวหอม
เนื้อมันเดือดเพราะอันนี้เอาอันนี้ขึ้นมาเดือดคือเก่าอยู่ ของคน ลืมได้เลย ไปหาถ้วยมาเป็น
อ๋อ
ถ้วยพลาสติกเอ้ยถ้วยไอ้
แก้ว
ไกลๆนะ
นี่มันเอาไม้แบบ ไปเสีย
ถ้วยมาตักน้ำมันได้แก้วก็ได้
อันเด้อัน ข้าวนี่ด่าน
โอ้
โอ้ข้าวไม่ด่าน
แห้งเด้อ
นี่กับปิด นี่กับปิดบ้านเก่า เออ นี่กับปิดบ้านเก่าตั้ง
มันน่ะขาดเลย
มันจะมี
ก็สิเอาอยู่
มีด้ามพร้อม
ก่อน
ได้บ่
ใส่อยู่จ้ะใส่ใส่
ได้ก็ ได้อยู่บ่
ใส่อยู่ คือว่ามันสิใหม่ เพราะผงแห้งมันหลายแม่นบ่
ฮะ
ผงแห้งมันหลายมันบ่ไหม้ ไหม้มันก็ฟูอยู่เทิงเบิด
อ๋ออันนี้เป็นผงหวาน
อืม
ผงหวานก็ไม่ใช่จ้ะ
คันมันไหม้มันสิกินกินไหม้มันสิออกโลดนะ
บ่ไหม้ดอก
อืม
เพราะว่าเขาใส่หวาน ไฟหลาย หวานไฟ สดมัน มันหวานแห้งใหม่ กินออก ควันหุ่ม
เอ้ยไฟแห้ง ถือว่าไวเลยนี่ <laughs> สิสิได้แหละ ปานหดโตแล้ว
หอม หอมหวาน มาเด้อผู้ใดสิควันหมู่ สิควัน อือ ฮะ เอา ไปขับรถไปสิ ไม่ได้เอากับใส่บ่
ฮะ เอานี่นะ เดี๋ยวถอดเสื้อมาเบิ่ง
ไปอยู่กับน้ำนี่
เป่าให้ ถอดเสื้อ
ไป นะ ที่เป็นอาอาจารย์
หลังมา พนมมือ
นั่งไม่ติดนั่งก็อยู่เอา นั่ง นั่งก็ได้ นั่งกินได้ เออก็นั่งเอา เป็นเด่นคือเสียบ อืม สบายเลยโอ้บ่มี
ไฟผมยาวที่ละ
บ่มีสะเม็นเลยว่าบ่มีลึกสักเลย
ไปได้แล้วเอาอีกวะ
แน่นอนขนาด
ข้างหน้า บ่ตากเองโลดบัด <laughs> อาบเนาะ ทั้งหน้าว่าท่านได้อาบอยู่นะไผ สิเป่าอีกนะเด้อ
มาแม่มาแม่
ไผสิอาบน้ำมัน
อาจารย์
เป็นฤาษีเอฟยังซื่อๆเฉยๆอยู่
ไว้เด้มันเดือดบ่โดนมันได้เด้ <laughs> เดี๋ยวทานมันก็อ่อนลงเลยนี่
ตาดี สีเป็ด
คันบ่เดือดคันบ่เดือดก็บ่เป่าอีกล่ะเออต้องเดือด
สีเป็ดท่านสีเป็ดนะ ทหารเลยฤาษีทหารน่ะ
เออเอาเลย
มาอาบน้ำ เอาเสือออก
เออ
เออฤาษีเป็ด
เรา เออ เดียวนี่
เออกลัวกลัวกลัวจะ ได้มีโอกาส
อันนี้
เนาะ กลัวจะได้มีโอกาสได้มาช่วย
โอ้มีพ่อแก่แล้ว
มาสัมผัส
อะไรอ่ะ
ปู่ นาคราชครับ เออเนี่ย เออแน่นอนขนาดนี้ อ่ะไปดูเก็บ กับขมังเวท
จำขมังเวท
เป่าไปข้างหน้านะ
เรากำลังมีงาน
โอ้เจ้ากระเป๋าเองเฮ้ย เอาวะ
สบายไหม อย่าเพิ่งอาบน้ำ ให้บ้านซึม
อันนี้ซักอีหยังมังกือหรือมังกร เดี๋ยวนี้จะซื้อมันมังกือตัวแนวไหนวะ
เออ
นี่แหละ มาเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด แดงสุดยอด สุดยอดนะ เอานะ ไป เอาแม่เขาจะเอา เดี๋ยว อืมบัตรเอา อืมโอ้ดีเนาะแน่นอนดี
ข้างหน้าด้วยนะอาจารย์ ขอข้างหน้าด้วยนะ
ฮะ
ขอให้อาจารย์ขอข้างหน้าด้วย
ข้างหน้าโอ้ข้างหน้าพร้อมกันนะ
ครับขอข้างหน้าและหลังด้วย
อ่าข้างหน้า
เป่าเลย
เอาเลยบ่
ครับเป่าเลยครับ
ตักให้
นอน อยากสายกูไปได้เครื่องมา สายกูไปได้เครื่องมา เดี๋ยวก่อน ของเจ้าได้ไหม เดี๋ยวเจ้า เฮียอาจารย์อาบให้เลย
โอ้ยอันนี้ เดี๋ยวพา
ได้
เอาใครจะอาบอีกมาเด้อ
มามาเด้อครับอาบอีกมาอาบ
เดี๋ยวมันเศร้าเดือดได้นี่เศร้าเดือดเศร้าได้เป่าเด้
กำลังกำลังพอดี
ในกระบวยคืองานเราเห็นว่าได้กระบวยปีนั้นบอกต้นได้นอได้ไปนอเออคิดจำได้อยู่ เออเข่าท้ายกระบวย
ซึมก่อน แล้วก็อาบน้ำ
จากก็ออกไว้ได้จานเพราะว่ามันเป็นผง จาก็ออกไว้
มาห้อนดอก
มันออกฤทธิ์ไว้นะ
<laughs>